เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้สวยด้วยถูกด้วยครับ เกินคุ้มครับ Toyota vios ปี 08 ครับ vios Gen 2 ขายแค่ 89,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่ามากครับเกียร์ออโต้รถขับใช้งานได้ดีเลยครับ ใช้ปกติ แอร์เย็น ภาษี 67 ใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่แก๊สครับสดๆ ภายนอกสวยงามๆภายในก็สวยครับ ภายในยังสภาพดีครับเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ามีแอร์แบ็กด้วย ภาษี 67 เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ตุลา 67 นู่นนะครับ ตุลาปลายปีนะครับ พิกัดดูรถอยู่บางปะกงนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ คันนี้ก็สวยๆ คุ้มๆอีกคันหนึ่ง 89,000 บาท วีออส ปี 08 บอดี้สีสันเดิมๆสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ